สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัศมีถือแก้ว เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5เลขที่ 24 ค่ะ ดิฉันได้ทำการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับปูแสมค่ะ
ปูแสมจัดอยู่ในอาณาจักรสัตว์ อาณาจักรสัตว์คือ สิ่งมีชีวิตพวกที่นิวเคลียสมีผนังห่อหุ้ม ประกอบหลายเซลล์ มีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง ไม่มีคลอโรฟิลล์ สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตได้หลายลักษณะ ทั้งบนบก ในน้ำ และบางชนิดเป็นปรสิต ปูแสมจัดอยู่ในไฟลัมอาร์โทรโพดา อาร์โทรโพดาคือพวกลำตัวเป็นปล้องและมีระยางค์เป็นข้อต่อต่อกันยื่นออกมาจากแต่ละปล้องของลำตัว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดในอาณาจักรสัตว์ และเป็นกลุ่มที่นับว่าประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตบนโลกเป็นอย่างมาก อยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศคือ เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตและเป็นผู้บริโภคที่บริโภคพืช เป็นผู้บริโภคขั้นที่หนึ่งหรือขั้นปฐมภูมิ หมายถึงผู้บริโภคที่กินพืชเป็นอาหาร ในสายใยอาหารปูแสมจะกินซากพืช ใบไม้สดและดินทรายเพื่อช่วยบดย่อยอาหาร อาหารของปูแสมเหล่านี้จัดเป็นผู้ผลิต ดังนั้นจึงถือได้ว่าปูแสมเป็นผู้บริโภคขั้นที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรวรรณ บุญชัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5เลขที่ 40 ได้ทำการศึกษาเรื่องหอยนนค่ะ
หอยนนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรสัตว์ อาณาจักรสัตว์ หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีผนังหุ้มนิวเคลียส ประกอบด้วยหลายเซลล์ มีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละเซลล์ ไม่มีคลอโรฟิลล์ สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตได้หลายลักษณะทั้งบนบกและในน้ำ และบางชนิดเป็นปรสิต อาณาจักรนี้ได้แก่สัตว์ทุกชนิด ตั้งแต่สัตว์มีกระดูกสันหลัง ไปจนถึงสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง หอยนนอยู่ในไฟลัมมอลลัสคา มอลลัสคามาจากภาษาลาตินแปลว่านิ่ม หมายถึงลำตัวนิ่ม จึงเรียกสัตว์ลำตัวนิ่ม ซึ่งมักจะมีเปลือกห่อหุ้มหนึ่งชั้น ในปัจจุบันพบสัตว์ที่อยู่ในไฟลัมนี้มากกว่า 150,000 สปีชีส์ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม และมีบางส่วนอาศัยอยู่ในน้ำจืดและบนบก หอยนนอยู่ในคลาสแกมโพโลดา หอยนนจะอาศัยอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน หอยนนมีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศนี้คือ เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตและเป็นผู้บริโภคพืช สายใยอาหาร หอยนนจะกินพืชบนดินเลนปนทราย และอาหารของหอยนนจัดเป็นผู้ผลิต ดังนั้นจึงถือว่าหอยนนเป็นผู้ผลิตขั้นที่หนึ่ง ผู้ผลิตขั้นที่หนึ่งหรือขั้นปฐมภูมิ หมายถึงผู้ผลิตที่กินพืชเป็นอาหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชยาเชื้อสาวถี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 18 ค่ะ ดิฉันได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับตัวเงินตัวทองค่ะ
ตัวเงินตัวทองจัดอยู่ในอาณาจักรสัตว์ เป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหญ่ที่สุด เป็นสิ่งมีชีวิตพวกที่นิวเคลียสมีผนังห่อหุ้มประกอบ หลายเซลล์มีการแบ่งหน้าที่ของแต่ละเซลล์เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง ไม่มีคลอโรฟิลล์ สร้างอาหารเองไม่ได้ ดำรงชีวิตได้หลายลักษณะทั้งบนบก ในน้ำ และบางชนิดเป็นปรสิต อาณาจักรนี้ได้แก่สัตว์ทุกชนิด ตั้งแต่สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังจนถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมชอร์ดาตา เป็นสัตว์หลายเซลล์ที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเอง และมีการใช้ออกซิเจนในการสร้างพลังงาน โดยทั่วไปจะมีลักษณะคล้ายกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่บางลักษณะก็แตกต่างกันอย่างมาก ถิ่นอาศัย อาศัยตามพื้นที่ชื้นแฉะ พื้นที่ชุ่มน้ำรกร้าง ริมฝั่งแม่น้ำ พื้นที่พรุ ป่าชายเลน จากระดับน้ำทะเลจนถึงความสูง 1,200 เมตร พบกระจายทุกภาค อาศัยอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศคือ เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิต ในสายใยอาหารตัวเงินตัวทองจะกินพวก ไก่ เป็ด ปู หอย งู หนู นก เป็นอาหาร ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นผู้บริโภคขั้นที่สอง ซึ่งจะกินสัตว์ที่เป็นผู้บริโภคขั้นที่หนึ่งและผู้ผลิต จึงถือได้ว่าตัวเงินตัวทองเป็นผู้บริโภคขั้นสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุรีรัตน์ จักรานุรักษ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 37 ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเฟิร์นนคราชค่ะ
เฟิร์นนาคราช อาณาจักรพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์เป็นชนิดยูแคริโอต มีสารสีเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเรียกว่าคลอโรฟิลล์ มีผนังเซลล์เป็นสารเซลลูโลส สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ มีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ การจำแนกเป็นไฟลัมหรือดิวิชั่น มีระยะแกมีโทไฟต์และสปอโรไฟต์ การมีท่อลำเลียงอาหารและน้ำ มีรากและใบ และมีดอกหรือไม่มีดอก ดิวิชั่น พอลิพอติโอฟิไทลักษณะทั่วไป มีระบบท่อลำเลียงลำต้นรากและใบ มีช่วงชีวิตแบบอาศัยเพศ แกมีโทไฟต์ที่มองเห็นไม่เด่นชัด และมีชีวิตแยกเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับส่วนที่สร้างสปอร์ ส่วนของสปอร์ก็คือ ส่วนของต้นเฟิร์นที่เราคุ้นเคยกันทั่วไป โครงสร้างของลำต้นเฟิร์นประกอบขึ้นจากการจัดเรียงตัวของกลุ่มท่อลำเลียง การจัดตัวนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน จึงนิยมนำมาใช้ในการจัดกลุ่มของเฟิร์นเป็นหลากหลายกลุ่ม Kingdom Plantae Division Polypodiophytae Class Ceratopsidae Order Polypodiales Family Durvillaceae Genus Durvillaea Specific epithet denticulata อาศัยอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศคือเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิต สายใยอาหารเป็นผู้ผลิต เพราะสามารถผลิตอาหารได้เอง เป็นผู้ผลิตอยู่ในภาวะเป็นกลาง ไม่มีสิ่งมีชีวิตฝ่ายใดได้รับประโยชน์หรือผลเสีย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญา วุฒลา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 28 ได้ทำการศึกษาเรื่องเป้งทะเลค่ะ
เป้งทะเล เป้งทะเลอยู่ในอาณาจักรพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์เป็นชนิดยูแคริโอต มีสารสีเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งมีหลายชนิด มีผนังเซลล์เป็นสารเซลลูโลส สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ มีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ การจำแนกเป็นไฟลัมหรือดิวิชั่นใช้ลักษณะวัฏจักรชีวิตแบบสลับที่มีระยะแกมีโทไฟต์และสปอโรไฟต์ การมีท่อลำเลียงอาหารและน้ำ มีรากและใบ และมีดอกหรือไม่มีดอก เป้งทะเล อยู่ในดิวิชั่นแมกโนลิโอไฟตา คือพืชไม้ดอกที่มีท่อลำเลียง มีใบและราก มีเมล็ดที่มีรังไข่ห่อหุ้ม แบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่ คลาส ลิลิออปซิดา ออเดอร์ สปินเดลิส แฟมิลี่ อาเรคาเซ จีนัส ฟินิกซ์ สเปซิฟิกอีพิเทต พาลูโดซา เป้งทะเลอาศัยอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศคือ เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตและเป็นผู้ผลิต ในสายใยอาหาร เป้งทะเลเป็นผู้ผลิต เพราะสามารถผลิตอาหารเองได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพร ทองทอง อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 43 ได้ทำการศึกษาเรื่องมอส
อาณาจักรพืชคือสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์เป็นชนิดยูแคริโอต มีสารสีเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสง เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งมีหลายชนิด มีผนังเซลล์เป็นสารเซลลูโลส สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ มีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ มอสจัดอยู่ในดิวิชั่น ไบโอไฟตา ไบโอไฟตา คือ พืชขนาดเล็ก ไม่มีระบบท่อลำเลียง มีระยะแกมีโทไฟต์ เจริญเป็นอิสระนานกว่าระยะสปอโรไฟต์ อยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสำคัญในระบบนิเวศแบบภาวะอิงอาศัยหรือภาวะเกื้อกูล และเป็นผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหาร
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาคริต กนกเจริญกิจ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5 เลขที่ 1 ได้ทำการศึกษาเรื่องสาหร่ายวุ้น
สาหร่ายวุ้น อาณาจักรพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เซลล์เป็นชนิดยูแคริโอต มีสารสีเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสง เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ซึ่งมีหลายชนิด มีผนังเซลล์เป็นสารเซลลูโลส สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ มีวัฏจักรชีวิตแบบสลับ การจำแนกไฟลัมหรือดิวิชั่น ที่มีระยะแกมีโทไฟต์และสปอโรไฟต์ การมีท่อลำเลียงอาหารและน้ำ มีรากและใบ และมีดอกหรือไม่มีดอก สาหร่ายวุ้นถูกจัดอยู่ในดิวิชั่นโรโดไฟตา ได้แก่พวกสาหร่ายสีแดง แหล่งที่พบส่วนใหญ่พบในทะเล และอยู่ในคลาสโรโดไฟซี สาหร่ายวุ้นมีแพร่กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งในเขตร้อนและเขตอบอุ่น ส่วนมากพบบริเวณน้ำขึ้นน้ำลง และบริเวณที่อยู่ใต้น้ำตลอดเวลา โดยเกาะอยู่กับวัสดุในน้ำ เช่นเปลือกหอย กรวดทราย หรืออยู่เป็นอิสระไม่เกาะกับวัตถุใดๆ สาหร่ายวุ้นถูกจัดอยู่ในระบบนิเวศป่าชายเลน มีความสัมพันธ์ต่อระบบนิเวศ คือเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตและเป็นผู้ผลิต ในสายใยอาหาร สาหร่ายวุ้นมีภาวะเป็นกลาง เนื่องจากสาหร่ายวุ้นสามารถผลิตอาหารเองได้ จึงถือได้ว่าสาหร่ายวุ้นเป็นผู้ผลิต
พวกเราได้เลือกทำการศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนและสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์มา3ชนิดได้แก่ปูแสมหอยนนและตัวเงินตัวทองค่ะ
และพวกเราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับพืชมา4ชนิดค่ะ คือ
โกงกางใบใหญ่
เป้งทะเล
เฟิร์นนาคราช
และสาหร่ายวุ้นค่ะ
สำหรับปูแสมและหอยนนจะเป็นผู้บริโภคขั้นที่1ส่วนตัวเงินตัวทองจะเป็นผู้บริโภคขั้นสุดท้าย และพืชอีก4ชนิดจะเป็นผู้ผลิตค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมด อย่างเช่นตัวเงินตัวทองที่กินปูและหอยเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าจะขาดปูและหอยในระบบนิเวศไป ก็ไม่ทำให้ตัวเงินตัวทองเนี่ยอดตาย แต่ว่าการหาอาหารอาจจะยากขึ้นค่ะ
เช่นเดียวกับปูแสมที่กินซากใบไม้หรือใบไม้สดเป็นอาหาร ถ้าหากขาดต้นไม้ภายในป่าชายเลนไปแล้ว ย่อมเกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆและปูแสมอย่างแน่นอน
ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์จะเป็นพืชจะตัวเล็กหรือจะตัวใหญ่ต่างก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศเท่ากันหมดหากขาดสิ่งมีชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วย่อมทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลอย่างแน่นอนค่ะ
พวกเราต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พงศักดิ์นนทองที่เป็นทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาและอาจารย์ประจำวิชาที่คอยให้คำแนะนำพวกเราในทุกเรื่องค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ